คุณผู้ชมครับกลับมารายการเจาะใจนะครับวาระพิเศษเจาะใจช่วยภัยน้ำท่วมนะครับตอนนี้เราก็ต้องขออ่านรายนามผู้ที่จะช่วยก็ได้ว่าบริจาคนะครับในนามของผลิตภัณฑ์ต่างๆด้วยนะครับเริ่มจากผลิตภัณฑ์โรซ่าก็ต้องขอบคุณบริษัทไฮคิวผลิตภัณฑ์อาหารจำกัดที่ร่วมมอบปลากระป๋องโรซ่าจำนวน
ครับผม
สองพัน กระป๋องครับ
บริษัท ซี พี ค้าปลีกและการตลาดจำกัดร่วมบริจาคขนมปังเลอแปงจำนวน สองพัน ชิ้นด้วยกันครับ
บริษัทสมบูรณ์กรุ๊ปจำกัดมอบส้วมกระดาษจำนวนถึง หนึ่งพัน ชุดนะครับแล้วก็เสื้อชูชีพอีกหนึ่งร้อยตัวแล้วก็เรืออีกยี่สิบลำครับ
บริษัทผลิตภัณฑ์อาหารกว้างไพศาลจำกัดมหาชนร่วมบริจาคปลากระป๋องตาปุ้มปุ้ยนะครับ
บริ ยูโรคัสตาร์ดเค้กนะครับบริจาคขนมปังตรายูโรคัสตาร์ดเค้กครับ
ทิฟฟี่บริจาคผลิตภัณฑ์ทิฟฟี่นะครับ
ครับแล้วก็คุณเอกนกรกรฮิรันนะครับจากวุฒิศักดิ์คลินิกบริจาคเงินจำนวนทั้งหมด หนึ่งแสน บาทนะครับแล้วก็คุณผู้ชมตอนนี้ผมขออนุญาตรายงานยอดด้วยนะครับ
อีกหนึ่งท่านนะครับนายแพทย์สมหมายทองประเสริฐร่วมบริจาคเงินจำนวนทั้งหมด
อีกท่านหนึ่งนะครับ
ห้าหมื่น บาทนะครับ
ครับผม
ตอนนี้ยอดที่คุณผู้ชมบริจาคเข้ามาทาง สามสิบ คู่สายของเราก็คือ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ นี่นะครับ
ครับ
ยอดตอนนี้ สองล้านสองแสนเก้าหมื่นเจ็ดร้อย บาท เยอะครับแต่ยังต้องการอีกนะครับแล้วก็ตอนนี้เรามี
นี่ครับ
มีอะไรครับ
เรามีนะครับขออนุญาตสัมภาษณ์พูดถึงว่าตอนนี้ผู้บริจาคเยอะหรือไม่นะครับเริ่มจากคุณปอก่อนเลยครับเป็นไงครับ
สวัสดีครับ
เห็นว่างๆอยู่
ค่ะก็มีบริจาคมาเยอะมากเหมือนกันค่ะ
อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมทางบ้านที่ชมรายการอยู่คุณปออยากจะฝากบอกอะไรคุณผู้ชมทางบ้านครับ
เอ่อ ปอเชื่อว่าคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะแล้วก็ อยากให้ทุกๆคนช่วยเป็นกำลังใจให้ผู้ประสบภัยให้ผ่านวิกฤตอันนี้ไปได้อะค่ะ
นะครับขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณคุณปอนะครับขอบคุณคุณปอนะครับแล้วก็ตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับคำถามที่ชาวกรุงเทพอยากจะทราบกันว่ากรุงเทพหรือว่ากทมของเราน้ำจะท่วมหรือไม่ตอนนี้ผู้ว่าราชการกทมรออยู่แล้วครับเชิญครับ
ด้วยเวลาจำกัดนะครับท่านผู้ว่าครับเรียนถามแบบง่ายๆเลยครับว่าถ้าหากวันนี้สภาพน้ำที่บ้านท่านผู้ชมที่ท่านอยู่ในเขตกรุงเทพมหานครเขตใดก็ตามนะครับจะมีบางเขตที่กทมประกาศให้ว่าเป็นเขตเสี่ยงจะต้องมีการเตรียมตัวเตรียมเตรียมการเก็บของมีอะไรต่างๆนานาแต่ระดับน้ำที่บ้านผมสมมติเป็นเขตเสี่ยงแต่มันยังไม่มาก็แปลว่าจากวันนี้ถึงวันที่สิบหกน่าจะอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ถ้าฝนไม่ตกแบบพิสดารนะฮะ
น่า
ถูกไหมฮะผมเข้าใจถูกไหมฮะ
น่าน่าจะครับแล้วก็ที่ที่กทมบอกเป็นพื้นที่เสี่ยงเนี่ย โดยปกติก็เป็นพื้นที่เสี่ยงอยู่แล้ว
ครับ
เวลาฝนตกหนักนะครับ
ก็มีโอกาสท่วมอยู่แล้ว
นะครับแต่ว่าผมขอกราบเรียนอย่างนี้นะครับว่า วันที่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดเนี่ย
ครับ
นะครับเป็นช่วงที่เราต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะครับ
ครับ
น้ำเหนือมาทะเลหนุนถ้าฝนตกหนักนี่ก็ต้องสู้กันแหลกละ
ครับ
นะครับ
แต่นี้ท่านยังประเมินหลังวันที่สิบห้าไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ผมบังเอิญไม่ใช่ของ
ก็ต้องต้องรอต้องรอก่อน
ไม่ ต้องต้องไม่สามารถ
กลับมาที่รายการสดนะครับเจาะใจวาระพิเศษนะครับช่วยภัยน้ำท่วมตอนนี้ยอดบริจาค สองล้านเจ็ดแสนหกหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาทครับ
และยังสามารถ
แล้วก็ตอนนี้นะครับมี เซเลบนะครับรวมถึงบุคคลที่มีชื่อเสียงในสังคมแล้วก็พี่เช็คของเราก็มานะครับนักบริจาคตัวดำเครียดกับการ
ครับผม
รับบริจาคมากเลยครับพี่เช็คของเรา
อะไร อะไรฮะคุณไม่ว่าเขาตัวดำ
มีความสุขอยู่แล้วครับพี่เช็คของเราทีนี้มาตัวแทนช่องห้าบ้างครับคุณเขมสอนคุณสืบสกุลนะครับ
เชิญครับ สวัสดีครับ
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 เชิญชวนหน่อยครับเชิญชวนหน่อยครับ
ก็เชิญชวนทุกคนนะครับร่วมกันบริจาคนะครับเพราะว่าตอนนี้คนที่เดือดร้อนยังมีอยู่มากอย่างพวกเราทั้งสองคนก็ลงไปทำข่าวในพื้นที่หลายๆพื้นที่ก็เดือดร้อนอย่างหนักนะครับก็เชิญชวนเลยใครที่ดูรายการเจาะใจอยู่ก็ช่วยกันบริจาคเยอะๆนะครับ
ค่ะในฐานะที่เราสองคนก็เป็นผู้สื่อข่าวเป็นนักข่าวเราลงพื้นที่กันมาตลอดนะคะเราได้เห็นถึงความลำบากจริงๆที่ประชาชนเขาเดือดร้อนดังนั้นเราคนไทยด้วยกันนะคะแน่นอนเราไม่เคยทิ้งกันอยู่แล้วนะคะก็ร่วมกันบริจาคเข้ามานะคะผ่านทางรายการเจาะใจหรือว่าต่อเนื่องไปยังทางช่องห้าด้วยก็ได้ที่สนามเป้านะคะก็ไปบริจาคสิ่งของกันเพิ่มเติมได้ด้วยค่ะ
ครับ
ครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
ก็เชิญชวนคุณผู้ชมทางบ้านนะครับตอนนี้ไปพบเรื่องราวบนเวทีกันก่อนครับ
ขอบคุณครับ
เกิดขึ้น ในข้อเท็จจริงก็คือมันเกิดจาก การที่ระบบป้องกันเนี่ยนะครับซึ่งจริงๆก็ต้องบอกว่ามันก็แข็งแรงนะครับแต่ว่าเมื่อมวลน้ำเนี่ยมันมหาศาลจนเกินกว่าที่เราได้คาดหมายจนเกินกว่ากำลังของเครื่องป้องกันเหล่านี้เนี่ยมันจะสามารถป้องกันได้เนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ปริมาณน้ำเหล่านั้นเนี่ยก็เข้าท่วมอย่างรวดเร็วเร็วมากจนกระทั่งไอ้สิ่งที่เคยวางแผนเอาไว้เนี่ยนะครับอย่างโรงพยาบาลอยุธยาเองเนี่ยเป็นโรงพยาบาลที่เตรียมการไว้อย่างดีนะ
อืม
ครับครับ
ครับ แต่ปริมาณน้ำนี่ขึ้นมาอย่างรวดเร็วมากเพราะฉะนั้น
อันนี้คือเกินกำลังที่จะรับอ่า
เกินกำลังถูกต้องครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยอาจจะย้อนกลับมาที่นิคมโรจนะก็ได้ครับเพราะว่าพี่น้องประชาชนจะมองเห็นแล้วก็ติดตามข่าวมาโดยตลอด
ฮะ ครับครับ ครับ
ก็ประมาณเดียวกันนะครับมีคันกั้นน้ำสูงหกเมตรมีการเตรียมการเอาไว้อย่างดีแต่ว่าจากสภาพที่มันเกินความคาดหมายจาก
ครับ
การที่มีมวลน้ำขนาดใหญ่เนี่ยไหลเข้ามาอย่างรวดเร็วนะครับ
ครับ แล้ว
ตรงนี้เนี่ยเอาละเมื่อมันเกิดขึ้นนะครับ มันมันคงปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่ารัฐบาลจะต้องนะครับรวมกันทุกภาคส่วนทั้งพลเรือนตำรวจทหารแล้วก็เครือข่ายภาคประชาชนครับเพราะฉะนั้นในวันแรกเนี่ยแน่นอนครับหลังจากที่เปิดศูนย์เนี่ยเรามี call center หนึ่ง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  อัตโนมัติกดห้าเนี่ยนะครับ
กดห้าฮะ
ในวันนั้นเนี่ยมีสายพี่น้องประชาชนเข้ามาขอความช่วยเหลือแล้วก็มาถามเรื่องทุกอย่างที่เกี่ยวกับอุทกภัยเนี่ยหกหมื่นกว่าสาย
ครับ
นะครับนั่นก็แสดงว่าปริมาณดังกล่าวสะท้อนครับว่า สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างที่ผมได้เรียนตอนต้นน้ำท่วมซ้ำเนี่ยมันทำเอาความช่วยเหลือเนี่ยมาวางรวมกันไว้ตรงนี้
แปลว่าจะมีโหนดเป็นช่วงๆอย่างเงี้ย
ถูกต้องครับ
ครับ
แล้วจากโหนดเนี่ยจะแยกออกไปเป็นเซลล์
ครับ
เซลล์เนี่ยเราสามารถคิดถึงภาพของหมู่บ้านนะครับ
ฮะ
ลักษณะของหมู่บ้านในจังหวัดอยุธยา จังหวัดอยุธยาเป็นจังหวัดอ้วนๆนะครับเพราะนั้นเนี่ยเมื่อไม่มีเส้นทางหลักพาดผ่านเนี่ยนะครับลักษณะของการที่จะแตกออกไปเป็นก้างปลาทำได้ยาก
ครับครับ
ครับ
เพราะนั้นมันจะมีพื้นที่ที่ลึก พื้นที่ที่ลึกเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่คุณหนูได้พูดเมื่อสักครู่นะครับว่าในช่วงต้นเนี่ยยังมีเสียงสะท้อนว่าไอ้ความช่วยเหลือเนี่ย
ครับ การจัดการมันไปไม่ถึงมันมัน
ผมเล่าให้ฟังว่าทำไมนะครับเรือมาอยู่กันเป็นศูนย์อพยพอันนั้นดี
ฮะ
ฮะฮะ
ที่สุดแต่ถ้าตรงไหนที่เป็นพื้นที่ลึกแล้วก็ถูกตัดขาดตรงนั้นเนี่ยนะครับเราจะไปตั้งไอ้จุดที่เราเรียกว่าเป็นเซลล์นะครับในการที่จะเอา ของที่มีความจำเป็นในการดำรงชีวิตนะครับเอาไปวางไว้ตรงนั้น
เพื่อจะแพร่ออกรอบๆตัว
ใช่ครับซึ่งขณะนี้
ทำสำเร็จยังฮะที่อยุธยาสำเร็จหรือยังฮะ
ผมคิดว่าวันนี้เราสมบูรณ์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
อืม
แล้วก็ถ้าถามว่าแล้วอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เราอยู่ตรงไหนนะครับจะไปอยู่ในพื้นที่ที่
ฮะ
ลึกมากซึ่งวันนี้เรายังต้องใช้เฮลิคอปเตอร์อยู่นะครับวันนี้ผมก็เพิ่งเดินทางไปเช่นเดียวกัน
ครับ กรณีของจังหวัดที่เขาท่วมนานกว่านั้นอย่างพวกนครสวรรค์พวกอะไรข้างบน
อันนั้นอยู่ตัว
อันนั้นอยู่ตัวไหมฮะ
อันนั้นอยู่ตัวนะครับ
ท่านท่านท่านคิดว่าอยู่ตัวแล้ว
ครับผมคิดว่าอยู่ตัวแล้วนะครับ ถ้ายังมีความต้องการการช่วยเหลือเนี่ยนะครับก็เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะครับในส่วนของปกครองท้องถิ่นเนี่ยซึ่งการ
ครับ
เป็นอยู่ในระบบของประเทศไทยเนี่ยนะครับเรามีอบต
ครับ
เรายังมีกำนันเรายังมีผู้ใหญ่บ้าน
ถ้าถ้าต่างจังหวัดเขาก็ใช้หนึ่ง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 อย่างนี้เหรอฮะ
ได้ครับหนึ่ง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 กดห้า
หรือเขาควรจะโทรเข้าหา ท้องถิ่นของเขาดีฮะ
ในเบื้องต้นเนี่ยนะครับถ้าท้องถิ่นแข็งแรง
ครับ
ก็สามารถที่จะประสานกันกับทางกำนันก็ดีผู้ใหญ่บ้านก็ดี
เอาง่ายๆผมอยู่อยุธยาเนี่ยผมโทรมาหนึ่ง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 หรือว่าผมโทรมา
กดห้าได้
ได้ฮะ
ได้ครับได้ครับ
มีเจ้าหน้าที่รับตลอดทั้งยี่สิบสี่ชั่วโมง
มีเจ้าหน้าที่ตลอดนะครับ
ครับ
ก็ก็ก็คงต้องต้องเรียนท่านผู้ชมว่าแม้ว่าท่านจะเป็นผู้ได้รับความช่วยเหลือหรือผู้ที่ท่านจะไปช่วยเขาก็ตามก็ต้องประสานถูกไหมฮะ
ครับ ผมให้คำแนะนำอย่างนี้ครับว่าในวันนี้นะครับเครือข่ายภาคประชาชนก็มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งครับแต่อย่างไรก็ดีครับการที่จะเข้าไปในพื้นที่ที่ต้องบอกว่า
ครับครับ
หลายพื้นที่แม้แต่คนที่มีความชำนาญได้รับการฝึกมายังลำบากเลยครับเพราะว่าในเรื่องของกระแสน้ำเนี่ยบางพื้นที่มีกระแสน้ำที่แรงนะครับ
ครับ
ครับ
การที่ท่านมีเรือเองมีอุปกรณ์มีอะไรพร้อมเนี่ยแต่อย่าเพิ่งมั่นใจครับผมอยากให้ประสานกันซะที่หน่วยงานกลางอย่างน้อยที่สุด
ก็สปภอีกใช่ไหมฮะ
ฮะ
ในพื้นที่ในจังหวัดนะครับจะมีหน่วยย่อยอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
แล้วก็ขอให้เขาได้นำเอาคนพื้นที่ครับที่เขาเข้าใจว่าเส้นทางจะเข้าไปแบบไหนอย่างไรเนี่ยไปด้วยดีกว่า
ครับ
นะครับ
คงคงมีคุณผู้ชมที่ชมอยู่นะฮะสงสัยในช่วงท้ายเนี่ยนะครับว่าปัญหาแบบนี้นี่เหมือนจะซ้ำซากมาหลายปีแล้วแล้วปีต่อๆไปเนี่ยนะฮะประเทศไทยยังคงต้องเป็นแบบนี้อยู่ไหมครับ
ผมคิดว่าวันนี้เราต้องพูดกันเรื่องนี้อย่างจริงจังนะครับลักษณะที่เกิดขึ้นในปีนี้ต้องบอกว่า
ฮะ ครับ
มันเหนือความคาดหมายนะครับมันก็คงเป็นไปอย่างที่โลกของเรานั้นพยากรณ์กันไว้แหละครับว่ามันจะมีเรื่องของโลกร้อนแล้วก็มันมันเป็นเรื่องจริง
ครับ ครับ
อย่างเงี้ยนะครับดูเรื่องของสภาพดินชุ่มน้ำแค่ไหนแบบไหนอย่างไรนะครับกรมอุตุพยากรณ์อากาศ
ครับ
ศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติเฝ้าระวัง
ครับ
เหล่านี้ครับคงต้องบูรณาการกันเข้ามานะครับสำหรับการที่จะบริหารจัดการน้ำให้ได้แบบยั่งยืนครับ
ครับจะรอดูนะครับคณะกรรมการชุดนี้จะต้องมีผลงานเพราะว่าวันหนึ่งน้ำจะกลับมาหาเราอีกแล้วดูซิ
ก็คือรัฐบาลก็ยืนยัน ฮะ
ครับ
ว่าการจัดการของเราจะเป็นอย่างไร
ครับเราคงต้องรีบทำ
แสดงว่าไอ้สบพนี้ยังอยู่ตลอดไปแล้วก็อยู่ไปเรื่อยๆนะฮะ
ครับสปภนี้คงจะช่วยเฉพาะกิจในเรื่องของ การแก้ไขปัญหาน้ำท่วมนะครับแต่ว่าคณะกรรมการที่จะถูกได้ถูกตั้งขึ้นแล้วสำหรับการบริหารจัดการน้ำนั้นคงจะต้องดูการแก้ไขปัญหานี้อย่างยั่งยืนครับ
ครับครับ ครับ ครับครับ
ครับขอบคุณท่านรัฐมนตรีมากครับ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบพระคุณครับ
ผมครับครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
เอาละครับเดี๋ยวตอนนี้เราคงต้องพักกันสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวช่วงหน้า
คุณผู้ชมครับช่วงสุดท้ายของรายการเจาะใจพิเศษนะครับช่วยภัยน้ำท่วมนะครับคุณผู้ชมทางบ้านก็ยังพอมีเวลานะครับที่จะโทรศัพท์เข้ามาร่วมบริจาคให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ประสบอุทกภัยในครั้งนี้นะครับที่หมายเลขศูนย์ สอง หนึ่ง แปด เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์นะครับ
คืนนี้เรียกได้ว่าเป็นคืนแห่งการรวมใจนะครับ ซึ่งบริษัท เจ เอส แอล Global Media จำกัดนะครับ จะนำเงินทั้งหมดไปบริจาคหรือว่าไปมอบให้กับผู้ประสบภัยในวันเสาร์ที่ สิบห้า ตุลาคมนี้นะครับ ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
รวมทั้งของและเรือด้วยนะครับ
ซึ่ง ถูกต้องครับ
ครับแล้วก็มีรถทหาร <laughs> มีมีรถทหารนะ
มีเสียงเข้ามาว่า เอส เอ็ม เอส เข้ามาว่ามีรถทหารเข้าไปด้วยนะครับ
ครับ
ซึ่งรายการสดก็มี เอส เอ็ม เอส เข้ามาได้เรื่อยๆนะครับ
ครับ
อ้าวแล้วช่วงนี้จะอย่างไรครับเราจะมีตัวแทนของทางกองทัพบกนะครับได้
ครับ
ใช่
มาเล่าให้เราได้ทราบถึงความช่วยเหลือจากกองทัพนะครับซึ่งผมเชื่อว่าเข้าไปอยู่ในทุกภาคส่วนทุกบริเวณที่มีความเดือดร้อนทีเดียว
ครับ
ครับก็ต้องขอเรียนเชิญพันเอกวินไทยสุวารีและก็พันโทวันชนะสวัสดีรองโฆษกกองทัพบกครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เบิร์ดครับเชิญครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ถ้าเข้าไปในพื้นที่นี้ชาวบ้านชื่นใจตายเลยนะฮะอย่างนี้
คุณคุณหน้าคุณคุณหน้า คุณคุณหน้า
ผู้พันเบิร์ดนะครับ
ก็ด้วยเวลาช่วงสุดท้ายของเรานะครับก็ไม่ไม่ทราบจะคุณวินทชัยหรือยังไงใครจะเป็นคนเล่าสักคนนะครับว่า
ครับ
อ่ะพี่ต้อยก่อนเลยพี่
ภารกิจของกองทัพบกอะครับ
ครับภารกิจของกองทัพบกก็หลักๆมีอยู่สี่ประการนะครับ
ครับ
สำหรับประการแรกก็คือเรื่องของการป้องกัน
ครับ
นะครับหลังจากป้องกันเสร็จถ้าเกิดไม่ประสบผลเท่าที่ควรเราก็อาจจะมีการซ่อมแซม
ครับ
นะครับจากนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องของการอพยพถ้าจำเป็นนะครับหรือช่วยในเรื่องของการเคลื่อนย้ายแล้วก็เรื่องสุดท้ายก็เป็นเรื่องของการช่วยเหลือประชาชนสำหรับการช่วยเหลือประชาชนนั้นจะทำในทุกๆขั้นตอนเลยนะครับก็คือเราช่วยเหลือตั้งแต่ช่วงตั้งแต่ป้องกันไปด้วยหรือช่วงในช่วงที่เราซ่อมแซมเนี่ยเราก็จะมีงานช่วยเหลือประชาชนด้วยเช่นแจกสิ่งของหรือต่างๆ
ครับ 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 ถ้าถ้าถ้าที่เราได้ติดตามข่าวเราจะทราบว่าทางกองทัพเนี่ยมีกำลังพลและมีอุปกรณ์ยุทโธปกรณ์นะครับซึ่งเอามาใช้
ครับ ครับ ครับ
จากการร้องขอของสปภหรือองค์กรใดก็ตามก็จะเข้าไปทุกส่วน
ครับ
และในแง่ของการบริจาคก็เป็นตัวกลางในการรวบรวมด้วยใช่ไหมครับ
ครับแต่ว่าสำหรับสำหรับงานนี้จริงๆแล้วเราเป็นผู้สนับสนุนนะครับคือการทำงานร่วมกันกับจังหวัดนะครับก็
ครับ ครับ
สำหรับแรงบริจาคเนี่ยก็คือเข้ามาค่อนข้างจะเยอะมากนะครับแต่สำหรับตัวกองทัพเองนั้นก็
ใช่ครับ
ก็ก็รับด้วยรับตรงส่วนนี้ด้วยนะครับแต่ว่าก็จะไปดำเนินการร่วมกันกับส่วนกลางอีกทีนึงครับ
ครับชาวบ้านเดือดร้อนทหารมีอะไรจะบอกให้ชาวบ้านมั่นใจว่าจะอยู่เคียงข้างและจะดูแลกันและกันตลอดไปครับ
ครับก็ท่านทางผู้บัญชาการทหารบกนะครับได้ฝากมาเลยครับว่าขอขอบคุณ ประชาชนทุกคนในน้ำใจในครั้งนี้นะครับน้ำในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นตัวประสานให้กับคนไทยเนี่ยมีความรักและความสามัคคีกัน
ครับ
นะครับกองทัพบกก็ยังให้ความมุ่งมั่นนะครับให้ความเชื่อมั่นยังคงมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจนะครับที่จะปฏิบัติภารกิจเหล่านี้เนี่ย
ครับ
ให้ปลอดภัยไปให้ได้
ครับ
ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคใดๆก็ตามเนี่ย เรายังคงจะบอกประชาชนเสมอว่า ความเดือดร้อนของประชาชนเนี่ยนะครับอยู่เหนือกว่าอุปสรรคใดๆ
ครับ
นะครับจงเชื่อมั่น
ครับเชื่อมั่นในทหารที่ยังอยู่เคียงข้างประชาชนตลอดไปนะครับ
ครับ
ครับพี่ดูครับเราสรุปยอดในการบริจาคกันในครั้งนี้หน่อยครับ
ดีครับ ก็ด้วยเวลาที่เรามีอยู่จนถึงตอนนี้นะครับหนึ่งร้อยยี่เอ่อหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีกำลังจะครบถ้วนแล้วนะครับยอดบริจาคจากโทรศัพท์นะครับ
ครับ
สามล้านสามแสนสามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้าบาทครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่เรียกว่าน้ำพัดมาในครั้งนี้นะครับอาจจะพัดหลายสิ่งหลายอย่างไปจากชีวิตคนไทยนะครับแต่สิ่งที่พัดมาคือน้ำใจของคนไทยอย่างไรเราก็ไม่เคยทิ้งกันครับ
ครับเงินเงินจำนวนนี้ก็จะกลายเป็นเครื่องอุปโภคบริโภคและอุปกรณ์ช่วยเหลือทุกท่านนะครับในหลายๆจังหวัดที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้เลยครับ
นะครับ
ครับ
นะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับเหล่าบรรดาศิลปินนะครับดารานักร้องทุกๆท่านรวมถึงผู้กว้างขวางในวงการบันเทิงที่มันวันนี้มาร่วมรับโทรศัพท์นะครับมอบ รับมอบสิ่งทานน้ำใจจากคุณผู้ชมทางบ้านรวมถึงนะครับผู้ที่มีจิตอาสามาร่วมกันแพ็คของที่ เจ เอส แอล Global Media ด้วยนะครับ
อนุโมทนาด้วยนะครับ
อนุโมทนาด้วย
อนุโมทนาบุญนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณบริษัท อาร์ เอส จำกัดมหาชนครับ Grammy Gold True Fantasia นะครับ แล้วก็รวมถึงศิลปินจากสังกัด Small Room ด้วยครับ
ขอบคุณระบบโทรศัพท์จาก ที โอ ที และ เอ ไอ เอส ด้วยนะครับ
ครับ
ครับผมและที่แน่นอนขอบคุณแรงน้ำใจจากคนไทยทั้งประเทศนะครับที่วันนี้ส่งมาอย่างล้นหลามจริงๆให้กับรายการเจาะใจในวันนี้ครับ
ครับท่านผู้ชมครับก็คงจะเป็นช่วงเวลาท้ายๆของรายการในคืนนี้แล้วนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นอุทกภัยเป็นสิ่งที่เราห้ามไม่ได้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแต่ว่ามันก็เกิดขึ้นแล้วและเราเชื่อว่าในอนาคตพวกเราหกสิบสามล้านคนจะต้องพร้อมใจกันเจอเรื่องแบบนี้อีกแต่ท่ามกลางเรื่องไม่ดีก็จะมีเรื่องดีเกิดขึ้นได้มันเกิดขึ้นในหัวใจของเรานะครับมันถึงเวลาที่เราทุกคนหันหน้าเข้าหากันเราไม่มองว่าใครเป็นคนอื่นเราไม่มองว่าใครเป็นพวกใครทุกคนเป็นพวกเดียวกันเราช่วยเหลือกันคนที่ยังไม่เดือดร้อนจะต้องช่วยคนที่เดือดร้อน
ครับ
วันหนึ่งคนที่เดือดร้อนน้ำเขาแห้งฝั่งบ้านผมท่วม ผมก็ช่วยตัวเองไม่ได้ก็จะมีเพื่อนบ้านที่เขาเพิ่งแห้งเขาก็จะกลับมา
ครับ
ช่วยผม วันนี้ถึงน้ำจะท่วมแต่ถ้าวันนี้ในหัวใจของพวกเราเรารู้สึกว่าเราเป็นคนไทยเหมือนกันเราพร้อมจะช่วยเหลือกันขับเคลื่อนประเทศไปด้วยกัน ประเทศที่มีน้ำขังอยู่อย่างนี้แหละครับจะเป็นประเทศที่เจริญกว่าสมัยก่อนที่เราทะเลาะกันอย่างแน่นอนก็ก็ผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้อยู่ในหัวใจของพวกเราเราอยากจะบอกมาก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนบอกสิ่งเหล่านี้ก็แล้วกัน
ตอนนี้บ้านพี่ดูน้ำท่วมแล้วนะครับแถวแจ้งวัฒนะ
นะครับ ขอบคุณมากครับ
ก็ต้องขอบคุณ Exact แล้วก็ Scenario ด้วยนะครับที่ส่งศิลปินดารามานะครับ
ครับผม
ครับเราคงส่งท้ายด้วยภาพของการทำงานของพวกเราซึ่งเป็นถือว่าเป็นองค์กรเล็กๆเป็นหน่วยน้อยๆที่พยายามจะทำให้ทุกท่านที่กำลังเดือดร้อนอยู่ได้ผ่อนคลายขึ้นบ้างแต่ว่าเราก็ได้รับการสนับสนุนจากคนไทยทุกคนจะมีเครื่องแบบจะไม่มีเครื่องแบบจะเป็นอย่างไรก็เป็นคนไทยเหมือนกันนะครับ
ครับ
ใช่ครับ
ด้วยภาพของสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับขอบ
ยังเหลือทิ้งท้าย
ผมอยากขอบคุณอีกผมอยากขอบคุณอีกนะยัง
ขอบคุณเพิ่มครับเชิญครับ
อ่ะวันนี้เยอะจริงๆ
ขาดครับ
ครับ
Love Is นะครับแล้วก็ทีวีบูรพาด้วยพี่เช็คที่นั่งตัวดำอยู่ข้างหลังนะครับขอบคุณมากด้วยนะครับ
แล้ว ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณในน้ำใจของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเราจบด้วยภาพของการทำงานการรับโทรศัพท์หรือใดๆก็ตามเราจะรับโทรศัพท์ต่อไปเรื่อยๆยังบริจาคเข้ามาได้นะครับ
ครับ
ขอบคุณและหวังว่าเมื่อมีเรื่องเดือดร้อนเราจะมาช่วยกันอีกนะครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณทุกท่าน
เจาะเรื่องราว
ขอบคุณครับ